อ่าสวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาวิธีการเลือกซื้อนะครับสำหรับเครื่องรถไถเนาะเดี๋ยวแต่ว่าเรื่องโครงเอาไว้เป็นคลิปหลังนะครับเอาเป็นแค่เครื่องก่อนเนาะเอาให้ละเอียดนะครับเพราะว่าจะมีย้อมแมวกันเยอะนะครับสำหรับตัวร้อยสี่เนาะ เพราะว่าอาจจะมีบางคน เคยเห็นแล้วก็อาจจะมีบางคนเคยเจอนะครับ แล้วก็อาจจะมีคนรู้แล้วก็อาจจะมีคนไม่รู้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาบอกนะเพื่อ ไม่เป็นการ จะได้ไม่เสียเปรียบพ่อค้าเนาะเพราะว่า ผมนี่ศึกษามานะครับเพราะว่าบางทีร้านนี่เขาก็ไม่บอกนะครับบางทีหรือว่าบางร้านเขาก็บอกก็ดีไปเนาะ แต่ว่าถ้าผมเจอเครื่องแล้วแนะนำเพื่อนๆเนี่ยผมจะบอกนะครับผมจะบอกเลยอย่างสมมติว่าเครื่องเจ้าพลังมาแปลงเป็นเจ้าโลกเนี่ยผมก็จะบอกนะ แต่ว่า อันนี้เรามาดูเครื่อง อาร์ ที หนึ่งศูนย์สี่ เนาะ อาร์ ที หนึ่งศูนย์สี่ นะครับขั้นแรกเลยนะครับก็จะดูกันที่อ่างนะครับอืม อ่างนะครับ ถ้าของแท้นะครับ นี่ดูรหัสไว้เลยนะจะตอกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีรูปของปลอมไว้ให้นะครับผม เป็นร้อยสี่เหมือนกันนะนี่นะอ่าตามในรูปนะครับเป็นร้อยสี่เหมือนกันนะครับแต่ว่า เป็นของปลอมนะครับตอกนี่สังเกตดูตัวเลขสี่นะครับ ดูชัดๆเนาะ เดี๋ยวผมจะ อ่านี่เนาะเลขสี่นะครับถ้าเลขสี่ของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเลขสี่ของปลอมเนี่ยเหมือนในรูปนะมันจะเป็นตัวเลขหนึ่งนะครับแล้วก็ตอกยาวออกมาให้เป็นเลขสี่นะ เนี่ยสังเกตดูง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะถามว่ามาว่าถ้าเป็นแบบนั้นเราสามารถซื้อได้ไหม ผมก็บอกว่าซื้อได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องซื้อเป็นแค่เครื่องราคาหนึ่งร้อย ร้อยสิบแค่นั้นเองนะครับไม่ซื้อไม่ถึงถึงขนาดร้อยสี่สิบนะครับ โอเคนะเพราะว่าราคามันแตกต่างกันนะครับเพราะแรงม้าก็แตกต่างกันนะครับ แล้วก็จุดต่อไปนะครับผมชุดปั๊มนะ ชุดเลื่อนปั๊มนะปั๊มแท้นะก็ดูแบบนี้นะ อ่า ถ้าเกิดว่าเป็นของปลอมนี่ก็ มันจะเป็นเว้าๆหน่อยนะครับ มันจะมีเหลี่ยมๆหน่อยนะนะมันก็ ลองเอาสังเกตเอาตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับที่เราจะไปหาซื้อนะโอเคเนาะ แล้วก็ฝาฝาตัวนี้ก็จะเป็นของ แท้ก็จะเป็นตามนี้นะครับ แล้วก็ชุดตรงเสื้อนะครับนี่ สำคัญนะครับจะต้องมีเลขแบบนี้นะครับผมเสื้อนะ โอเคเนาะแล้วก็ต่อไป ต่อไปก็ข้างหลังนะครับ นี่เนาะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องของ ร้อยสี่เนาะแล้วก็หัวฉีดไดเรกก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะถ้าเป็นไดเรกก็เป็นหัวน็อตตัวเดียวนะครับถ้าเป็นหัวฉีดธรรมดาก็จะเป็นสองหัวเนาะ โอเคตัวนี้รู้กันนะครับ แล้วก็ชุดมูเล่ อ่าชุดมูเล่เนาะตามนี้นะครับผม แล้วก็ ดูอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็ ตัวนี้นะครับดูว่าเครื่องเคยเปิดมูเล่มาไหม ถ้าเกิดว่าเครื่องเปิดมูเล่มาเนี่ย สันสันนิษฐานได้เลยนะครับคือว่าข้อของเจ้าเครื่องเนี่ยอาจจะต้องมีการเจียไปแล้วนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับผม อ่าขยับดูลูกปืน ตับใหญ่ตัวนี้เนาะเรารู้น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันคอน มันก็มีส่วนนะเพราะว่าเป็นเครื่องมือสองเนาะ อาจจะคอนนิดนึงก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ามัน มันเป็นเครื่องมือสองเนาะเออเราต้องเข้าใจนะถ้าเกิดว่ามันคอนนะ ถ้าเกิดว่าเราไปเจอตัวที่มันไม่ไม่คอนนะครับก็ถือว่าเราโชคดีไปนะครับ เนาะ โอเคนะต่อไปเรื่องสีนะครับผม เรื่องสีนี่สำคัญไหมผมก็บอกว่าสำคัญนะครับ เราก็ต้องพยายามใช้เครื่องที่ สีเดิมให้มากที่สุดนะครับผมเพราะว่าสีเดิมที่มาจากโรงงานนี้หาซื้อที่ไหนก็ทำยังไงก็ไม่เหมือนสีที่ ที่มากับเครื่องนะครับเพราะว่าเขาไม่มีขายนะครับ แล้วก็จะบ่งบอกได้ว่า สีเดิมเนี่ยเราจะดูเลยว่าคุณภาพที่การใช้งานมานะครับจะ เขาจะรักษาได้ ขนาดไหนนะครับผมเนี่ยถ้าอย่างในสีเดิมมาจากโรงงานนะครับก็จะประมาณนี้นะก็จะ ซีดๆเหลืองๆหน่อยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาเจอสี ที่เขาบิ้วมาใหม่เนาะถามว่าซื้อได้ไหมก็ ผมก็บอกว่าได้นะครับผม โอเคนะได้นะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่ว่าไม่รู้ที่ไปที่มาของ เครื่องเท่านั้นเองนะครับว่ามันจะโทรมขนาดไหนเนาะ ก็ก็ใช้ได้ก็ซื้อได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวของผมนี่จะชอบ สีเดิมนะครับต่อให้มันซีด ให้มันสนิมยังไงก็แล้วแต่นะครับก็เราจะได้ดูเนาะแต่หรือว่าถ้าเกิดว่ามันเขอะมัน แบบเหมือนว่าโดนไฟไหม้หรือโดนอะไรมาหนักๆจริงๆอันนี้ก็ต้องก็ต้องทำสีใหม่เนาะเพื่อให้มันสวยงามนะครับ อ่าแล้วก็ จุดไหนอีกเนาะ แล้วก็อ่าหัวน็อตเนาะหัวน็อตตัวนี้ ถ้าเกิดว่าเปิดมาก็ ไม่มีปัญหาไม่เป็นอะไรนะเพราะว่าเขาจะทำไม่เยอะนะครับถ้าเปิดฝาข้างนี้เพราะว่าเข้าใจนะเพราะบางทีรถย่ำนาอะไรมาเนี่ยอาจจะมีรอยนิดนึง อาจจะเกาะสปริงอ่าสปริงกาวนานะครับแล้วก็สปริงวาล์วตัวนี้ก็ ไม่มีผลกับเครื่องยนต์อะไรมากมายนะครับให้ไม่ให้ รถเสื่อมเสียได้ขนาดนั้นนะครับผม ก็ตัวนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะยิ่งยิ่งสึกยิ่งดีนะครับตัวนี้เพราะว่าเขาถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยนะครับ อ่าโอเคแล้วก็จุดต่อไปครับสำคัญมากๆนะครับผมคืออ่างนะครับ อ่างแตกหรือไม่แตกนี่ สำคัญมากๆนะครับผมถ้าเกิดว่าอ่างแตกนี่จะโดนไปเยอะนะครับอ่างคือตัวนี้นะ ถ้าเกิดว่าแตกตรงไหน เพื่อนๆอาจจะงงนะครับมองดูเนี่ยมันไม่เห็นแตกตรงไหนเลยนะครับ ผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะครับ อ่าง เราต้องเปิดฝาถังดูนะครับ นี่นะถังน้ำมันนะครับ มันจะไปแตกอยู่ตรงใต้ถังน้ำมันนะครับ เพราะว่าเวลาข้อมันขาดนะครับผมเวลายศไอ <laughs> เวลารถทำงานหนักๆนะครับชุดข้อเหวี่ยงตรงนี้นะ มันเร่งเกินกำลังนะครับแล้วมันข้อมันขาดปั๊บ แล้วก็ชุดลูกสูบนะครับมันจะมากระแทกตรงเสื้ออ่าตรงอ่างตรงนี้นะจะทำให้แตกได้นะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถมองกันเห็นนะ ทางที่ดีนะครับถ้าเกิดว่าจะไปซื้อก็ลองถามเขาสักนิดนะครับว่าอ่างแตกหรือไม่ว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่แตกก็ บอกว่าไม่แตกก็โอเคครับไม่เป็นไร ก็เอาเพื่อความชัวร์เนาะแต่ว่าเขาบอกว่าไม่รู้อ่าตรงนี้สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้นี้ ต้องเสียสละเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าต้องเปิดถังน้ำมันดูนะครับถ้าเกิดว่าอ่างตัวนี้มีรอยเชื่อมนะ ถ้าเกิดมันมีรอยเชื่อมปั๊บเนี่ยยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิมนะครับมันก็จะไม่อยู่นะครับ ตัวนี้เราซื้อมานี่อาจจะ อาจจะผิดหวังเอาได้นะครับ ส่วนเรื่องราคา ราคานี่ก็ แล้วแต่ชอบนะครับผมก็ถูกใจไม่มีคำว่าแพงเนาะก็ตามสภาพของมันนะครับ ผมก็ไล่ตั้งแต่ สองหมื่นกว่าก็แล้วแต่ใครจะซื้อได้แล้วอันนี้ก็แล้วแต่คนเขาจะขายเขาจะซื้อเหมือนกันเนาะแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วสภาพมือสองนี่ก็จะสามหมื่นนะครับ สามหมื่นสามหมื่นกว่าหรือสองหมื่นกว่าก็แล้วแต่นะครับ โอเคต่อไปก็ หม้อน้ำเนาะอ่า จะสังเกตดูนะครับหม้อน้ำเช็คสำรวจตาม น็อตนะครับว่ามีน็อตอะไรขาดฝังคาหรือเปล่าเนาะแล้วก็กดตรงนี้ดูนะครับ ตัวนี้นะ ว่ามันมีน้ำอะไรซึมไหม นะครับผมมีน้ำหยดไหมตัวนี้สำคัญนะหม้อน้ำ ถ้าหม้อน้ำแท้ก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับจะต้องมีที่ยึด ฝาครอบนะครับ อ่าแล้วก็เปิดดูนะครับว่ามีน้ำอยู่ในหม้อน้ำไหมถ้าเกิดว่าไม่มีแบบแห้งจนจนติดตะแกรงเลยแบบนี้ก็ก็ต้องลองสันนิษฐานดูเอานะว่าหม้อน้ำมันรั่วหรือเปล่านะครับเราจะต้องเติมน้ำเข้าไปแล้วก็ดูตามตะเข็บนะครับผม ตอนนี้นะ โอเคนะแล้วก็จุดไหนอีกเนาะเนี่ย อ่าชุดเกาะนะครับชุดเกาะก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ชุดเกาะแล้วก็ราคาก็หลายพันอยู่นะของตะเบิกใหม่เนาะ มีไฟมีอะไรก็ราคาก็จะอัพขึ้นไปอีกนะ ชุดท่อชุดอะไรก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ ต่อไปก็เรื่องเสียงนะครับ เราต้องหมุนดูนะครับถ้าเกิดว่ามีอาการเฟืองมันดัง อย่าเพิ่งติดนะแค่เราหมุนดูนะครับ อืม อ่าลองหมุนฟังเสียงดูนะครับ นะถ้าเกิดว่าอาการถ่วงมัน มันดังนะครับ ลูกถ่วงดังเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเวลาหมุนแบบนี้มันจะไม่ดังนะครับถ้าเวลาเราติดไปแล้วเนาะมันจะดังนะครับ ก็จะสังเกตฟังเสียงจากข้อนะครับผม ถ้ามีเสียงกึกกักกึกกัก แปลว่าอาจจะเป็นชุดชาร์ปนะครับ แบบนี้คือนิ่มๆนะครับแล้วก็แรงดันเนาะตอนนี้ แรงดันนี่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวนี้ไม่ขึ้นนี่ เดี๋ยวเครื่อง อ่าจะน็อกได้นะครับ อ่าอันนี้ผมลองติดดูนะครับ แต่ว่าเครื่องตัวนี้มันไม่มีปัญหาอะไรเนาะถ้าเกิดว่ามันมีถ่วงดังนะครับ เสียงลูกถ่วงเราจะฟังออกชัดเจนนะ แล้วก็เสียงพัดลมนะครับ เราใช้งานไปก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ลูกปืนตับใหญ่ โอเคเนาะ อ่าแล้วก็ลองเร่งดู แต่ว่าอันนี้เครื่องมันไม่มีปัญหาแล้วนะมันแน่นๆเนาะ ดับไปเลย โอเคเนาะ อ่าโอเคเนาะก็เดี๋ยว อืม เดี๋ยวเดี๋ยวจะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะผมก็จะพามาดูแค่นี้นะครับว่าจะซื้อเครื่องยังไงไม่ให้โดนหลอกนะครับเครื่องย้อมแมวเป็นยังไงเนาะ เอาง่ายๆเลยสังเกตว่าถ้าสีใหม่เนี่ย ก็ก็แล้วแต่เหมือนกันนะครับมันมันก็อยู่ที่พิจารณาไอ้วิจารณญาณในการเลือกซื้อนะผม ประมาณนั้นเนาะเพราะเรา ก็บางบางคนเขาก็บอกว่าอยากให้มันสวยงามบางคนก็ นั่นแหละ <laughs> ก็ลองดูนะครับแต่ว่า พยายามนะครับเอาสีเดิมให้มากที่สุดนะ เพราะว่าอันนี้ทางบางทีเจ้าของร้านเขาก็ไม่ยอมบอกเราแล้วว่าเป็นไป มายังไงเนาะถ้าเกิดว่าเราเลือกสีเดิมเนี่ย มันก็จะ รู้นะครับว่าการใช้งานเนาะผ่านมาเป็นยังไงนะครับ อ่าแล้วก็เลขตัวนี้เนาะ เลขสี่แบบนี้นะครับของแท้นะถ้าเกิดว่าเป็นเลขสี่ อีกแบบหนึ่งเนี่ยของปลอมนะครับผมนี่ดูได้นะครับ ผมไม่ขอสงวนสิทธิ์นะว่าเป็นเครื่องเป็นเลขของใครมาเนาะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อ่าโอเคเนาะ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อเครื่องเครื่องตัวหนึ่งเนี่ยบางทีเราก็ไม่อยากจะรบกวนช่างเอาไปด้วยเนาะเพราะว่าอยากให้รู้ด้วยตัวเองนะครับจะได้ไม่ต้องโดนเขาหลอกนะครับ แล้วก็ราคาอ่าเครื่องหนึ่งมันก็ไม่ได้ แพงอะไรมากมายนะครับ ก็เพียงแค่สามหมื่นสองสามหมื่นสี่หมื่นนะครับ ก็บางทีเราไม่อยากจะ รบกวนช่างเนาะแบบช่างพาไปดูตัวนี้หน่อยแบบนี้นะมันไม่เหมือนกับรถยนต์เนาะรถยนต์เนี่ยราคาก็สี่แสนห้าแสนหกแสนนะครับ ตัวนั้นอาจจะต้องพาช่างไปแนะนำนะเพราะว่ามันหลายจุดนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราสามารถที่ว่าจะ เรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะครับ มันมีแค่ตรงนี้เองนะ โอเคเนาะถ้ายังไงคลิปนี้ถ้าชอบก็ ขอไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมเพราะว่า อันนี้ผม มาบอกเองนะครับผมเพราะว่าทางร้านนี่บางทีเขาเขาไม่มาบอกเรานะบางทีเขาจะขายแต่ของอย่างเดียวนะ แต่ว่าผมนี่อยู่กับแฟนๆเนาะผมรัก เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆใน YouTube นี่ผม ไม่คดโกงนะครับผมโอเคตามนั้นเนาะสมมติว่าผมมีเครื่องมาขายนะผมก็จะบอกนะว่าตรงนี้ตรงนี้เป็นอะไรยังไงยังไงจุดไหนนะครับ เครื่องทำสีไม่ทำสีเนาะ มันเยอะแยะนะครับโอเคนะเพื่อนๆก็ สำหรับวิดีโอชุดนี้จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ